Hello everyone. Look, I got a pimples again. เพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์เนี่ยนะ Maybe my soulmate died, I don't know. Maybe I don't have a soul. Wait. ทุกคนเรื่องของเรื่องก็คือวันนี้นะคะ What is wrong? วันนี้นะเราจะมา แกะของขวัญวันเกิดกัน อันนี้เราจะมาแกะของขวัญวันเกิดกันครับ จากแฟนคลับของเราเอง เริ่มแรกนะคะ ของขวัญจากพี่เมษา ซินจาเวียดนาม หน้าเหมือนหนูดีมิสแกรนจังเลยครับ อันนี้มิจฉาชีพค่ะ Hello everyone, today I'm going to open my gifts from my fan club. Yay! <laughs> Okay, first from พี่เมษานะคะ อันนี้ It is a shoes from Nike. Move to Zero is Nike's journey towards zero carbon and zero waste to help protect the future of sports. ตันตันตันคืออะไรนะหนึ่งสองสามเฮ้ย Thank you ค่ะพี่เมษา คนละแบบกันอ่ะ อันนี้ใช่แพนด้าไหมแต่มันคือ Dunk Low ใช่ไหมอ่ะ เย้ thank you ขอบคุณนะคะพี่เมษา เดี๋ยวจะ save ไลฟ์นี้ด้วย จากสิงคโปร์เลยนะของคุณเมษาจริงเหรอพี่เต้ว น่ารักจังเลย เย้ อันต่อมา อู้ ฮะ อันนี้น้องคืออะไรนะ Better with you เจนเจนเจน มีกล่องอีกทุกคน พี่เมษาเขามีลูกเล่น It's a card. อ๋อ ขอบคุณนะคะ ไม่ ลายมือน่ารัก น่ารักจังเลยอันนี้ก็จะไปอยู่ใน กล่องข้อความนะคะที่หนูโอ้ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ในข้อความบอกว่าแบงค์20 100 ใบ พี่เมษาน่ารักกับหนูตลอดเลย โชคดีจริงๆเลยที่เจอทุกคนแบบนี้ ขอบคุณนะคะ นอกจากนี้นะคะพี่เมษาก็ยังเอาขนมมาให้เราด้วย นั่นคือขนมไหว้พระจันทร์ สวัสดีค่ะพี่มาลัยบล็อก ไปที่ move on อันต่อไปกันเลยเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน เก็บให้เรียบร้อยมะ เอาเก็บให้เรียบร้อยมะ ซื้อได้น่ารักมะ เย้ อะไรตรงนี้ ต่อมา อันนี้นะคะ อุ๊ยข้อความของพี่อภิรุจีนะครับ ใช่ครับทุกคนพี่เมษาน่ารักมาก อันนี้คืออะไรนะ มีข้อความด้วย
ไปบนทางที่ผ่านมา คืน
พี่หนูดีน้ำสาว
ที่ฉันหน้าตา
อ๋อ
ใกล้กัน
พี่แต้วอันนี้พี่แต้วต้องอ่านนะ สวัสดีค่ะพี่แต้วหนูมาจากด้อมพี่หนูดีด้อม3นะคะรบกวนฝากจดหมายที่แนบมาให้พี่หนูดีในวันเกิดด้วยนะคะได้รับแล้วนะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่แต้วจริงๆค่ะที่เป็นแม่ทัพใหญ่ของด้อมเราทั้งเรื่องโปรเจกต์ต่างๆของพี่หนูดีอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปอีกนานๆเลยนะคะสับสับสับพระอวยพรอย่างหนักลืมบอกไปหนูชื่อคุกกี้นะคะอยู่ด้อม3แต่ไม่เคยคุยเมาส์เลยค่ะเพราะว่าเขินไม่มีไว้มีโอกาสเจอกันนะคะได้เลยค่ะไอ้ปืนด้อม3น่ารักอะคุกกี้ ไหนคุกดูซิคุกกี้ซื้ออะไรให้พี่ คุกกี้ให้การ์ด ขอพระอวยพรอย่างหนัก ไหนคุกกี้ น้องให้เป็นการ์ดนะคะทุกคน
รถเคลื่อนไปบนทางไปบนคำผ่านมา ค่ำคืนและเดินขยับจนกับชิดหน้าตา เวลานี้ก็มีแค่เพียงเราที่อยู่ ใกล้กัน กับชิดจนสัมผัสเธอนั้น ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนข้างกัน ทำให้ใจลอยไปที่ไหนที่ได้อยู่ใกล้ที่ไหน ได้เตรียมใจ กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่าคงดีถ้าเราได้ลองรู้จัก เธอกัน วันเขาเจอเธอคนที่ไหนเธอมันเป็นไฟ
น่ารักอ่ะ
พูดยากเกินไปโอ้เธอ
ขอบคุณนะคะคุกกี้ น่ารักมาก
ตลอดในชีวิตใกล้จะเข้าหน้าหนาว
คุกกี้นางชัวดีคุกกี้ไม่ต้องซื้ออะไรให้พี่นะ คุกกี้เก็บเงิน แล้วก็ แค่คุกกี้ support พี่แค่นี้พี่ก็ดีใจแล้ว นะ น่ารัก Move on to the next one อันนี้นะคะ จากพี่สุชยาพี่ปานนะคะ อันนี้แอบเปิดดูแล้วแต่ยังไม่ได้อ่านการ์ด ได้เป็นเสื้อมาเสื้อทัมมี่ ให้มีความสุขมีคนรักเยอะๆมีงานเข้าเร็วๆเลยนะคะได้มีโอกาสไปทำงาน แต่ไม่ได้ไปขอถ่ายรูปด้วยค่ะต่อไปจะมาหาใหม่นะคะ <gasps> มีเน็กด้วย
ไม่เป็นไปอย่างที่แล้วแต่คนที่จะเตือนฉันไปให้ดีขึ้นเหมือนเธอสิ่งที่เห็นไม่เป็นไปอย่างที่คิดดีหรือร้ายก็ดีฉันบอกไม่ถูก
ขอบคุณนะคะ Little Monster
บอกให้ก็ยังบอกไม่ถูกเหมือนกันใจฉันก็ไม่เคย
น่ารัก อันนี้ก็จะเก็บเข้าคลัง card ของเรานะคะทุกคน
ฉันมี
Next
ก็จบที่เธอ
อันนี้ของพี่อรวรรณจิตอาภรณ์นะคะ อุ้ยถ้ามีมีดมันจะไอ้นี่ปะ
มีที่ทำให้ชีวิตฉันมัน
Alright เข้ามาทำให้โลกของฉันสดใส ขาดไม่เธอ เดี๋ยวมีกล่องของเวียดนามแฟนด้วย อันนี้คืออะไร นี่ I can't believe it.
ฉันมีเธอ ที่เธอ
ไม่มีใครใหม่ ฉันตลอดไป ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
ก็ทำให้โลกของฉันมันสดใส
ที่ยังขาดไม่เธอ
ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอ
ตอนนี้ไม่มีใครใหม่ There's some cards มีการ์ดด้วย
เธอคนนี้ที่ทำให้ชีวิตฉันมัน alright เข้ามาทำให้โลกของฉันมันสดใส
วาดเองเลยนะ ไหน สวยมาก ขอบคุณนะคะ นี่คือรูปหนูตอนไปถ่ายงาน Grab เห็นไหม น่ารัก อุ้ย เก็บใส่กล่องก่อน เดี๋ยวน้องแตกนะ น้องจะแตกเลยนะ แตกเลยนะ อุ้ยเก็บการ์ดก่อน โอเคไว้ตรงนี้ก่อน Moving on to the next one ของคุณพี่พิรายุ นะคะ แล้วก็โปรเจกต์ที่ด้อมทำให้อ่ะหนูชอบมากๆเลยนะ น่ารักจริงๆ ตุ๊กตามีงู อันนี้คือพี่ชมพู ตุ้งตุ้ง สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อมีภู ผมชอบกินน้ำผึ้งแต่ผมชอบกินน้ำปลาร้าอิงฟ้ามากกว่า ขอบคุณนะคะ อุ๊ยมีการ์ดด้วย